วีโก้สี่ประตู งบไม่เกิน 300,000 ขอแต่งเต็ม พร้อมลงสนาม เดี๋ยวไอเสมรถซิ่งจัดให้ครับ เป็นตัวยีราฟแคระพร้อมมา ผู้ใดหาวีโก้สี่ประตูแต่งเต็มงบบ่ฮอด 300,000 นะเอาแบบพร้อมลงสนามเลยเด้อ นะต้องคันนี้ครับ นะเป็นวีโก้สี่ประตู เครื่อง 3,000 ห้องเครื่องซิ่ง เฉพาะห้องเครื่องนี่เฮ็ดมาบ่ต่ำกว่า 200,000 ครับ แสนสองแสนเฮ็ดห้องเครื่องมานะอูช่างจิ๋ว อูช่างจิ๋ว
โปรโมทให้เขาไปอีก
<laughs> จิ๋วแท้บ่ นะตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 ยกสูงยีราฟแคระ VN Turbo ตัวท็อปเลยเด้อ 3,000 ตัวท็อปยกสูงยีราฟแคระนะ หอยไงบ่ซองมึงหอยไง
ใหญ่อยู่
หอยไงบ่อีละ
ใหญ่
<laughs> เอารถล็อกฟังเบอร์ฟังพี่ก็ได้แบตเตอรี่ยุ่งหลังนะครับ นะเป็นตัวยีราฟแคระนะกล้องถุงกล้องถอยพร้อม นะตัวนี้เป็นเครื่อง 3,000 G ท็อปสุด รุ่นนี้มันจะมีตัว E กับตัว G ตัว G คือตัวท็อปสุดของรุ่นของวีโก้ เป็นตัวยกสูงพร้อมครับ แต่ว่ามันโหลดเตี้ยจัดทรงมาเป็นยีราฟแคระ นะมีค้ำข้างในพร้อม นะแก๊ปหลังอากานะคาร์บอน ผู้ใดมีเงินสดงบบ่ฮอด 300,000 มาเอาครับ งบบ่ฮอด 300,000 แบตเตอรี่เบิดเด้อ นะ ไม่อยู่แสนกว่าโลพวงมาลัย multifunction Defi ติด นะวัดบุงวัดบูดมือจับ นะใส่งานได้ปกติ แต่ตอนนี้แบตเตอรี่หมดแค่นั้น เดี๋ยวเปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ไหม โอเคป่ะ
โอเค
เปลี่ยนแบตเตอรี่ให้ไหมหรือว่าบ่เสียบขั้วแบตวะ โอ้แบตเตอรี่น่าจะหมด มา งบไม่เกินงบไม่ถึง 300,000 วันนี้ไอ้เสมจะขายถูกๆ ผู้ใดหาซีประตูวีโก้แต่งเต็ม นะเอาคันนี้ไปปั้น ไม่ต้องไปปั้นต่อ หรือจะเอาไปปั้นต่อเล็กน้อย พร้อมลงสนามโคตรคุ้มเอาไปโชว์ได้เลย นะเมื่อนี้เหลือขายเพียงแค่ 299,000 บาทครับ สุดบ่สุด
สุด
เอาบ่เอา
เอา
ชอบบ่ชอบ
ชอบ
ดีไม่ดี
ดี
เอาฝากกดไลค์กดแชร์ 299,000 บาทนะส่งทั่วไทยเกาไอเสมรถซิ่ง จัดให้ เจ้า